การขับรถส่งอาหารของที่อเมริกาจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกับที่ไทยยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เคทนะคะ จะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่คนในอเมริกาเขาทำกันค่ะ นั่นก็คืออาชีพขับรถส่งอาหาร จะเหมือนหรือว่าแตกต่างกับที่ไทยยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะลองทำ2แอปพลิเคชันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Uber แล้วก็ Grubhub นะคะสำหรับ Uber เนี่ย จะมีขั้นตอนการสมัครที่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าเรามีเอกสารพร้อมนะ ก็จะสามารถสมัครแล้วก็สามารถทำงานวันนั้นได้เลยนะคะ เขาจะ approve เร็วมาก เอกสารที่สมัครในการใช้ ขับรถส่งอาหารของ Uber นะคะ ใบขับขี่ Register ของรถนะคะ มี Insurance ถ้ามี 3 อย่างนี้ครบก็สามารถสมัครแล้วก็ขับรถจากกับ Uber ได้แล้วค่ะ แต่ในส่วนของGrubhub นะคะ อาจจะมีขั้นตอนการสมัครที่ยุ่งยากกว่า Uber นิดนึงนะคะ Grubhub เนี่ยจะต้องรอคิวว่าง พอเราสมัครไปแล้วเนี่ยเขาจะมีจำกัดคนขับส่งอาหารในแต่ละเขตว่าเขาจะ limit ไว้ในแต่ละเขตว่าเท่าไหร่กี่คนนะคะ ก็ต้องรอให้เขา approve ก่อน บางครั้งก็อาจจะรอแบบ 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์ บางคนอาจจะรอเป็นเดือนเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปขับส่งเขตไหนที่มีคนต้องการมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันทั้ง 2 แอปพลิเคชันเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ใครที่จะขับ Uber นะคะ เราก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Uber มาก่อนนะคะ ก็ไปที่ Uber เลยนะคะ ถ้าเราจะเปิดรับก็คือแค่คลิก go แค่นี้เอง เสร็จแล้วเขาจะต้องมีการ ตรวจสอบนะคะ ด้วยการให้สแกนหน้าก่อนนะคะ เรียบร้อย หลังจากนี้นะคะ หลังจากที่เราเปิดแอปแล้วนะ เราก็รอนะคะ ถ้ามีคนสั่งอาหาร เขาก็จะมีการส่งข้อความไปที่แอปพลิเคชันของ Uber นะคะ เราก็ กดรับได้นะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะมีใครสั่งบ้าง อันนี้มาแล้วนะคะ มีคน รับออเดอร์มาแล้ว แล้วเราก็ดูว่าถ้าเราโอเคนะคะ เราก็กดรับได้เลย
Head north toward West Arrow Highway.
โอเค
อันนี้มันได้3 บาท แต่ว่า Boston Market อาจจะได้ทิปที่หลัง
Turn.
ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันของ Uber นะคะ การขับ Uber Eats เนี่ย ก็ เขาก็จะส่งมาแล้วเขาก็จะบอกว่าเราจะได้ค่าจ้างในทริปนั้นเนี่ยเท่าไหร่นะคะ โดยที่ยังไม่รวมทิปนะ ก็ถ้ามีคนให้ทิปเนี่ยเขาก็จะ add ให้ทีหลังหลังจากที่เราส่งอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทราบทีหลัง ซึ่งถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันไปคนละทางที่เราอยากจะไปนะคะ เราก็กดปฏิเสธได้นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรับทุกทริปนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะไป ส่งที่ไหนเราก็สามารถที่จะปฏิเสธที่จะไม่รับได้นะคะ ไม่ถุงมาป่ะ รับอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดในแอปพลิเคชันว่าได้รับอาหารแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะโชว์ว่าเราจะต้องไปส่งอาหารที่ไหนค่ะ ระบบ GPS เนี่ยสะดวกมากๆนะคะ ก็พาเราไปได้ทุกที่เลยนะคะ ก็ในแอปพลิเคชันของ Uber นะคะ ให้ดูว่าลูกค้าเขาจะให้เราส่งอาหารยังไงนะคะ บางคนก็จะให้เราเนี่ยเอาอาหารไปวางไว้ที่หน้าบ้านนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ให้โทรไปบอกเขา ซึ่งคนนี้เนี่ยให้โทรไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะออกมารับเองนะคะ เดี๋ยวเราโทรไปนะคะ
Hi, this is your Uber driver, Jerry. I'm outside at your gate.
เรียบร้อยค่ะ มีแอปพลิเคชันเรียกมาเองแล้ว นะคะ
Head north on South Barranca Avenue toward West Ghent Street.
อันนี้จะไปรับที่ร้านอาหารไทยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เรามารับอาหารที่ร้านอาหารไทยนะคะ เร็วมากๆเลย พอมาถึงเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีถุงร้อนนะคะ ถุงใส่อาหารโดยเฉพาะเนี่ย เอาไว้ใส่อาหารเวลาที่อาหารได้รับจากร้านอาหารแล้วไปถึงลูกค้าก็ยังจะมีคงสภาพอาหารที่อุ่นร้อนอยู่ได้ค่ะ ในนั้นมีคนไหม
อ๋อก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลย มีแต่ to go
มีแต่ to go ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้ dine in นะคะ โอเคสำหรับค่าส่งอันนี้นะคะ ก็จากที่ร้านไปถึงบ้านลูกค้านะ ก็ห่างกันประมาณ 4 ไมล์นะคะ ก็ได้ค่าส่งประมาณ 4 เหรียญนิดๆนะคะ อันนี้ยังไม่รวมทิปไปดูกันว่า เดี๋ยวเขาจะให้ทิปเท่าไหร่ ต่อไปค่ะเราจะลองมาเปิดแอปพลิเคชันของ กรับฮับ กันบ้างนะคะ ซึ่ง กรับฮับ เนี่ยจะต่างกับ Uber ก็คือว่า ของ Uber เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะที่เราอยากจะทำงาน แต่ถ้า กรับฮับ เราจะต้องมีการจองคิวไว้ก่อน มันจะเป็นเหมือนแบบช่วงเวลาให้เราเลือกได้ในแต่ละครั้งเนี่ยจองได้ 3 ชั่วโมงเนาะ ล็อต1ชั่วโมงครึ่งวะ ล็อต1ชั่วโมงครึ่งนะคะแอปพลิเคชันของ กรับฮับ บอกคล้ายๆกับ Uber อะค่ะว่า จะต้องไปรับที่ไหนนะคะ แล้วก็ราคาในการส่งเนี่ย เราจะได้ทั้งหมดกี่เหรียญนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เรากดไปแล้วเนาะเขาบอกว่าให้ไปรับที่แมคโดนัลล์นะคะ ก็จะได้ค่าส่งเท่าไหร่นะ
8 บาท
8 เหรียญนะคะ แต่ว่า Uber เขาก็จะส่งทิปมาให้ทีหลัง แต่ว่า กรับฮับ เนี่ยเขาจะ add ทิปเข้าไปเลยเวลาที่เขาสั่งนะคะ ก็ส่งไปแล้วนะคะสำหรับแมคโดนัลล์นะจากร้านไปส่งที่บ้านห่างกันประมาณแค่ไมล์ครึ่งเองนะคะ ก็ค่าส่งได้มา 4 เหรียญนะ แล้วก็ได้ทิปอีก 4 เหรียญรวมเป็น 8 เหรียญไปเลยนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้การส่งอาหารของ 2 แอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวเคสจะมาเทียบให้ดูนะว่า ทั้ง 2 แอปเนี่ยเราใช้เวลาส่งแอปละประมาณ 40 นาทีนะคะ ประมาณนั้นนะ ก็ทั้งของ กรับฮับ แล้วก็ของ Uber Eats นะคะ ก็ได้อย่างละ 2 ออเดอร์นะคะ รายได้ได้เท่าไหร่คะ ขอดูหน่อยค่ะ สำหรับ กรับฮับ นะคะ ก็ได้ค่าส่งนะคะ 10 เหรียญ ได้ทิปอีก 6 เหรียญ สรุปว่ารายได้ 2 ออเดอร์ได้ 16 เหรียญค่ะ อันนี้เป็นของ Uber นะคะสำหรับของ Uber เนี่ย ค่าส่งนะคะ 7 เหรียญ 87 เซนต์ก็ได้ทิปมาอีก8เหรียญ55นะคะ ได้ 16 เหรียญ42 เซนต์แสดงว่าได้เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง Uber แล้วก็ของ กรับฮับ นะคะ ถ้า 2 ออเดอร์ก็จะได้ประมาณ 16 เหรียญ ใครที่อยากจะทำนะคะ เคสก็แนะนำว่าให้ทำตอนเย็นนะ เพราะอันนี้เป็นช่วงกลางวันเนี่ย ออเดอร์มันก็จะแบบน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ ก็จะได้เยอะมากขึ้น ก็จะตกที่ประมาณชั่วโมงละ 20 เหรียญได้เลยนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ขั้นต่ำก็ประมาณ 20 เหรียญได้เลย แนะนำว่าเย็นวันศุกร์เย็นวันเสาร์นะ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยช่วงกลางวันก็จะดีสำหรับ การส่งอาหารในอเมริกานะคะ มันจะมีความแตกต่างกับที่เมืองไทยนะ ถ้าที่เมืองไทยเนี่ยคนขับรถส่งอาหารใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ถูกไหม มันก็จะสะดวกแล้วก็เร็วเพราะว่าบ้านเราเนี่ยรถติด แต่ว่าที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยถ้าไม่ใช่ในเมืองใหญ่ๆ มันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่นี่ก็ไม่ค่อยใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะเป็นรถยนต์นะคะ เคสมองว่าถ้าเราไม่เลือกงานอ่ะ เราก็จะมีงานแล้วก็มีเงินนะคะ ไม่ว่างานอะไรขอให้มันเป็นงานสุจริตนะคะ ก็ทำเงินได้ทั้งนั้นนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบโอ้โห มีงานอาชีพใหญ่โตมากมาย แค่เราขยันไม่เลือกงานนะคะ อย่าไปดูถูกงานว่าแบบเอ้ยงานนี้ได้เงินน้อย งานนี้ ไม่คุ้มค่านะคะ อย่าไปคิดแบบนั้น การขับรถส่งอาหารนะคะ มันได้เงินที่สามารถอยู่ที่นี่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ การอยู่ที่อเมริกาที่นี่นะคะ ไม่ค่อยมีภาษีสังคมเท่าไหร่ ทุกคนเท่ากัน ทุกคนทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร แต่ขอให้คุณทำงานนะคะ ถ้าคุณทำงานคุณก็จะมีเงิน แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ ถ้าใครที่มาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ยังภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเคก็แนะนำว่าให้เริ่มการทำงานจากอาชีพนี้ก็น่าจะดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องขับรถเป็นด้วยนะ ถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยเก่งมากนะคะ แต่ขอให้สื่อสารได้นะคะ อ่านในแอปพลิเคชันได้ว่าเขา เขียนมาว่าอะไรนะคะ แค่นี้เอง แค่นี้ก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกช่องทางการทำงานทำเงินของคนที่อยู่ที่อเมริกานะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้เคทด้วยเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวคราวหน้าเคทจะพาไปดูว่า คนไทยที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาทำงานอาชีพอะไรอีกบ้างนะคะ ซึ่งมีความหลากหลายมากๆค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ